แป้นพิมพ์ Keyboard
สวัสดีครับ ก็พบกับบทเรียนต่อไปของวิชาคอมพิวเตอร์กันต่อเลยนะครับ วันนี้เราก็มาเรียนรู้กับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชิ้นที่ 2 กันแล้วนะครับ อุปกรณ์ของวันนี้มีชื่อว่า Keyboard นะครับ ภาษาไทยคือแป้นพิมพ์นะครับ Keyboard หรือแป้นพิมพ์ เป็นอุปกรณ์รับเข้าข้อมูลนะครับ ที่ใช้ทำหน้าที่ในการป้อนข้อมูลประเภทตัวอักษรหรือตัวหนังสือนะครับ ลงไปในคอมพิวเตอร์ โดยการเราจะใช้นิ้วมือของเราเนี่ยนะครับในการกดปุ่มลงไปนะครับ กดไปที่ปุ่มนะครับ เวลากดเนี่ยคือกดปุ๊บแล้วปล่อยนะครับ ไม่ใช่กดค้างนะครับ ถ้ากดค้างเนี่ยมันก็จะออกมาตัวหนังสือก็จะยาวยืดมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลากดนะครับ กดเสร็จปุ๊บแล้วปล่อยขึ้นมานะครับ ตัวหนังสือก็จะติดลงไปในคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ แป้นพิมพ์หรือ Keyboard ของเราเนี่ยก็จะมีปุ่มต่างๆ มากมายนะครับ โดยทั่วไปก็จะมีทั้งหมดรวมกันแล้วเนี่ย101 ปุ่มนะครับบน Keyboard ใน Keyboard มาตรฐานทั่วไปนะครับ โดยปุ่มเหล่านี้ก็จะแยกเป็นปุ่มตัวอักษรนะครับ ปุ่มฟังก์ชันพิเศษนะครับ ปุ่มคำสั่ง ปุ่มควบคุมทิศทาง และปุ่มแป้นพิมพ์ของตัวเลขนะครับแยกเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เรียนรู้กันนะครับ ว่าปุ่มต่างๆ ใช้ทำหน้าที่อะไรนะครับ
พอร์ตในการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์
แป้นพิมพ์นะครับก็เป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชนิดหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเชื่อมต่อแป้นพิมพ์เข้าสู่คอมพิวเตอร์นะครับ โดยช่องการเชื่อมต่อของเราหรือเรียกว่าพอร์ตเนี่ยมันก็จะมีด้วยกัน2พอร์ตด้วยกันครับสำหรับแป้นพิมพ์อันที่ 1 เป็น PS/2 สีม่วงนะครับ ต่างจากเมาส์นะครับ เมาส์เป็น PS/2 สีเขียวนะครับ อันที่ 2 USB port นะครับ ก็เป็นพอร์ตสี่เหลี่ยมๆนะครับ ซึ่งอันนี้เราบอกไปแล้วเป็นมาตรฐานของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือมี 2 พอร์ตก็คือ PS2 สีม่วงกับ USB port นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยส่วนมากนะครับ ก็จะเหลือแต่ USB port แล้วนะครับ เป็นพอร์ตที่ทันสมัยนะครับ
ชนิดของแป้นพิมพ์
แป้นพิมพ์ที่เราใช้ในปัจจุบันนะครับ มีด้วยกันมากมายหลายชนิดนะครับ แต่ทีนี้ก็มีคุณสมบัติเพิ่มมาแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะรู้จักกันนะครับ ว่าแป้นพิมพ์ของเรามีกี่ชนิดนะครับ อันแรกเลยนะครับ Standard Keyboard หรือ Keyboard มาตรฐานนะครับ ก็คือ Keyboard ทั่วๆไปที่มีปุ่มทั้งหมดอยู่บน Keyboard เนี่ยประมาณ 101 ปุ่มนะครับ ซึ่ง Keyboard อันนี้ก็จะพบเห็นตามท้องตลาดทั่วไปก็มีตั้งแต่ราคาตั้งแต่ 150 บาท ไปจนถึง 200-300 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับความนุ่มและฟังก์ชันต่างๆ ที่เพิ่มเข้ามาในการใช้งานนะครับ นี่คืออันที่1นะครับ Standard Keyboard อันที่ 2 Standard Keyboard with Hotkey ก็คือ Keyboard ปกติธรรมดานี่แหละแต่จะเพิ่มปุ่มพิเศษขึ้นมาไม่ด้านข้างก็ด้านบนนะครับ ซึ่งปุ่มพวกนี้เมื่อกดไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถเปิดอินเทอร์เน็ต เปิดโปรแกรมดูหนังฟังเพลงนะครับ เลื่อนขยับวิดีโอไปข้างหน้าไปข้างหลังได้ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าของเรานะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะมีปุ่มขึ้นมามากกว่า 101 ปุ่มแล้วนะครับ อันที่ 3 นะครับ Wireless Keyboard ก็คือ Keyboard ปกตินี่แหละ แต่ต่างกันแค่ว่ามันไม่มีสายนะครับ แต่จะมีตัวรับสัญญาณเล็กๆนะครับ ไปเสียบที่เครื่อง เพราะฉะนั้นวิธีการใช้ก็คือนำตัวรับสัญญาณเนี่ยเสียบที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ถือ Keyboard ไปตรงไหน แล้วก็สามารถพิมพ์ได้ทุกที่ ส่วนมากระยะทางก็ไม่เกิน 10 เมตรนะครับ อันที่ 4 Security Keyboard นะครับ หรือภาษาไทยก็คือ Keyboard สำหรับรักษาความปลอดภัย Keyboard ชนิดนี้นะครับ จะมีข้อพิเศษอยู่ก็คือมันจะพิมพ์ไม่ได้ ถ้าเราใช้งานปกติ เพราะฉะนั้นถ้าใช้งานเนี่ย เราจะต้องนำการ์ดเหมือนกับสมาร์ทการ์ดบัตรประชาชนหรือบัตรเครดิตของเราเนี่ยมาเสียบลงไปในช่องนะครับ ถึงจะทำการพิมพ์ข้อมูลลงไปได้นะครับ เพราะฉะนั้น Security Keyboard เนี่ยจึงเหมาะกับเครื่องที่ต้องการรักษาความปลอดภัยไม่ให้ใครมายุ่งไม่ให้ใครมาแตะนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อถ้าไม่มีการ์ดคนนั้นก็จะพิมพ์ข้อมูลลงไปไม่ได้เลย แต่แบบเจ้าของเครื่องมีการ์ดอยู่นะครับ เสียบการ์ดปุ๊บก็จะพิมพ์ข้อมูลได้ตามปกตินะครับ อันสุดท้ายนะครับโน้ตบุ๊ก Keyboard นะครับ เราจะเห็นว่าโน้ตบุ๊กของเรามีมันเครื่องเล็กกว่าคอมกว่าความยาว Keyboard ปกติใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นโน้ตบุ๊ก Keyboard เนี่ยจะออกแบบปุ่มมาให้บางและเบา และความยาวเนี่ยของ Keyboard เนี่ยก็จะเท่ากับขนาดของเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับ เพื่อให้มีน้ำหนักที่เบานะครับ และสามารถไม่เป็นเพิ่มน้ำหนักให้เครื่องมันหนักขึ้นเวลาขนย้ายไปไหนนะครับ นี่คือโน้ตบุ๊ก Keyboard นะครับ เพราะนั้นมาทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ Keyboard ของเรามีกี่ประเภท อันที่ 1 Standard Keyboard อันที่ 2 Standard Keyboard with Hotkey อันที่ 3 Wireless Keyboard อันที่ 4 Security Keyboard อันที่ 5 Notebook Keyboard เนี่ยแหละครับ คือชนิดของ Keyboard ของเราในปัจจุบันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นครั้งหน้าเป็นอุปกรณ์ตัวไหนนะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ